มาค่ะทุกคน วันนี้จะมาแชร์เรื่องของ มหัศจรรย์พลังของคอนเทนต์ เป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังก่อน นี่เดี๋ยววันนี้มาโชว์ตัวนี้นะ วันนี้เพิ่งปล่อยคอร์สนี้ไปนะคะ เป็นคอร์ส ชื่อว่าเตรียมอาณาจักรออนไลน์ผลิตเงินให้เราทั้งเงินบาทและเงินดอลลาร์เนาะ ทีเนี้ยมันนี่เคยโพสต์เรื่องหนึ่งของการ ถ้าเรามีงบ 3,800 เนี่ย เราจะทำอะไรได้บ้าง ถ้าเป็นสายออนไลน์ สายแบบขายออนไลน์ ทำคอร์ส คอร์ส creator อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเราใช้งบ 3,800 ใช่ไหม เราไปที่โรงแรมหรือที่ไหนก็ได้ที่เราอยากจะถ่ายรูป ทีเนี้ยพอเราถ่ายรูปเสร็จปุ๊บ เป็นเซ็ต ใช้งบ 3,800 ก็คือเราไปจองที่พัก เพราะว่าเราจะหาแบบ ฉากหรืออะไรใช่ไหม location ที่อะไรที่มันดูแบบว่าเข้ากับคอร์สหรือเข้ากับอีบุ๊กหรือว่าเข้ากันกับสินค้าที่เราจะไปถ่าย ทีเนี้ยโอเค ถ้าทุกคนจำได้คือคลิปที่แล้ว คลิปนี้นะคะ ที่มันนี่เคยพูดไปงบ 3,800 ทีเนี้ยมันนี่ ขนชุดไปเพื่อที่จะทำคอร์สนี้แหละ ตัวนี้ ใช้งบ 3,800 นะ ทีนี้ มันนี่ก็เลยมาเขียน คอนเทนต์เพื่อที่จะโปรโมทคอร์ส มันนี่เคยบอกไปว่าถ้าคอนเทนต์เขียนดี คอนเทนต์ก็สามารถขายได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องยิง ad ถูกไหมทุกคน ทีนี้มันนี่จะมาสอนว่าวิธีการเขียนคอนเทนต์ทำยังไงนะคะ หลักๆเลย มาค่ะทุกคน เมื่อครั้งที่แล้วใช่ไหม คลิปนี้ มันนี่เคยพูดถึงว่า เรามีงบ 3,800 รู้สึกว่าใช่ เรามีงบ 3,800 แล้วเราจะไป ทำคอนเทนต์ เราไปจองโรงแรมใช่ไหม ด้วยงบ 3,800 เราก็เลือก ที่พัก เลือกฉาก เลือก location อะไรเงี้ย ให้เหมาะสมว่าเราจะไปถ่ายคอร์ส หรือว่าจะถ่ายปกทำ thumbnail YouTube หรือว่าเราจะไปทำหน้าปกอีบุ๊กหรือว่าจะไปถ่ายรูปสินค้าอย่างเงี้ย โอเค ให้ทุกคนโน้ตไว้ว่า มีงบตอนนั้นนะคือ 3,800 คือเงินลงทุนถูกไหม ทีนี้เราจะกลับเข้ามาดู ว่า ถ้าเราไปทำคอนเทนต์ด้วยงบ 3,800 แล้วสิ่งที่เราจะได้ก็คือ ปกคอร์ส สมมุติว่าปกคอร์สปกหนึ่งนะ let's say เมื่อวัน 2-3 วันที่แล้วมันนี่ปล่อยคอร์สนะคะ ก็คือคอร์สนี้ คอร์ส คราวนี้ ด้วยชุดนี้ แน่นอนว่าตอนที่แมนนี่ไป ถ่ายปกคอร์สทำคลิปหรือว่าถ่ายปก thumbnail YouTube ถ่ายสินค้าเนี่ยเราไม่ได้มีชุดนี้ชุดเดียวแน่นอนเราต้องขนไป 20-30 ชุดถูกไหมแต่ว่าเฉพาะเซตนี้และลงคอร์สนี้ในช่วงระยะเวลา 2-3 ชั่วโมงแมนนี่ทำเงินจาก คอร์สนี้ได้เท่าไหร่ สำหรับคนที่ณตอนนี้ถ้าไม่รู้ว่าตัวเองจะทำอะไร อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้ทุกคนสร้างรายได้ได้ นะคะ โอเค แมนนี่เปิดให้ดูนะ ก็คือนี่อันนี้เห็นไหม ตัวนี้ที่แมนนี่ขึ้นในหน้าจอเนี่ย รู้สึกว่า 2-3 ชั่วโมงจะทำได้สักประมาณ 9,000 กว่าบาทโอเคเดี๋ยวเรากลับมาดูนะ ที่ เรากลับมาดูว่าอ่ะโอเคเราตอนนั้นเรามีงบเท่าไหร่ 3,800 3,800 เดี๋ยวเขียนให้ดูเลย วาดรูป อันนี้คืองบ 3,800 ทำคอนเทนต์เนาะ อันนี้ก็คือ นักเรียน โรงเรียน เท่าไหร่ประมาณ 9,500 เนาะ ทีนี้ กำไรอันนี้คือ let's say 2-3 ชั่วโมงนะ1 วัน กำไรเท่าไหร่ 9,500 ลบ 3,800 เหลือ 5,700 นะคะทุกคน let's say อยู่ที่ 5,000 5,000 ถ้าเราปล่อยคอร์สไปเรื่อยๆสมมติว่า30 วันได้เท่าไหร่ก็ได้ 150,000 ถูกไหม เห็นไหมล่ะทุกคน อยากลองทำไหม ไว้ลองไปทำกันดูนะคะ เผื่อใครที่แบบณตอนนี้ยังแบบว่าเคว้งอยู่ไม่รู้จะทำอะไรดีอันนี้ก็คือเป็นไอเดียอีกอย่างหนึ่งแล้วกันถ้าเราแบบมีของอยู่ในตัว ของอยู่ในตัวหมายถึงเรามีความรู้ด้านในด้านอะไรสักด้านหนึ่งอย่างเช่นถ้าเคยทำงานมาก่อน ทำงานมาก่อนเหมือนแมนนี่ก็ได้แมนนี่เคยอยู่หลังบ้าน set up พวกแบบimplement ad ต่างๆ คุยกับทาง Google อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอาตรงนั้นมาเป็นคอร์สก็ได้ หรือถ้าเกิดเราทำบัญชีใช่ไหมทำบัญชี เราก็เปิดคอร์สสอนบัญชีสำหรับผู้ประกอบการหรืออะไรก็ว่าไปอันนี้ก็ทำได้นี่คือเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรากลับมาดูเรื่องของวิธีการทำคอนเทนต์นะอย่างที่เคยบอกไปแล้วว่า คอนเทนต์ ถ้าเราเขียนดี มันจะนำรายได้มาให้เรานะคะ คอนเทนต์เนี่ยเหมือนพนักงานขายของเราเลยอะ เราแค่แบบ ใส่ข้อมูลให้เขา แล้วคอนเทนต์นั้นน่ะจะกลายเป็นพนักงานขายให้เรา แมนนี่พูดมาแล้วนะว่าเมื่อกี้ที่โชว์ให้ดูว่า 2-3 ชั่วโมงอะทำเงินได้เท่าไหร่จากคอนเทนต์นี้หรือก๊อปปี้นี้ ด้วยรูปนี้เนื้อหาแบบนี้ได้เท่าไหร่ ฉะนั้นแมนนี่ทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้แน่นอน อ่ะแมนนี่มาบอก 6 วิธีนะคะ ที่ทุกคนควรจะต้องไปลองลงมือทำนะคะ อันแรกคือ สินค้า ที่เราจะขายอยู่เนี่ยหน้าเพจเนี่ยสินค้าเราคืออะไร คือคอร์ส วิตามิน สินค้าอื่น แล้วก็เขียนไว้เลย แปะไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งแหละ ข้อ2 ลูกค้าคือใคร เราต้องรู้เป็น คนที่จะมาซื้อคอร์สคือใครนะ แม่แม่หรือเปล่า หรือ เจ้าของร้าน หรือว่าเป็น เด็กๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องรู้ แล้วก็ข้อที่3 ปัญหาของ ลูกค้าหรือปัญหาของคนที่จะมาซื้อคอร์สเราเนี่ย หรือจะมาซื้อสินค้าเราเนี่ย ทำไมเขาต้องซื้อสินค้าเราด้วย ต้องบอกให้ได้ ตอบตัวเองให้ได้ก่อน ต่อมา วิธีแก้ไข เรารู้ละปัญหามันคืออะไร ทุกคนเลยจะต้องมาซื้อสินค้าเนี้ย แล้วสินค้าเนี้ยช่วยแก้ไขปัญหาเขายังไง เราจะต้องเขียนออกมา แล้วข้อที่5เล่าเรื่อง เราต้องเล่าเรื่องให้เป็น นะคะ แล้วก็ข้อ6ปิดการขายตั้งแต่คอนเทนต์เลย แมนนี่ยกตัวอย่างนะ เดี๋ยวมาที่ วิเคราะห์คอนเทนต์ของแมนนี่ อันแรก สิ่งที่เราจะต้องเขียนแบบ ไฮไลท์เลยก็คือ3บรรทัดแรก เพราะว่าเวลาที่ขึ้นอยู่หน้าฟีดทุกคนอ่ะ เขาจะดูที่รูปภาพแล้วก็3บรรทัดแรกถูกไหม ถ้ามันเฮ้ยมันโดนใจอ่ะ เขาจะไปต่อ เขาก็จะมา เลื่อนดูคอนเทนต์สิ่งที่เราเขียน เห็นไหมไม่ได้เขียนยาวนะ ยาวเฟ้อเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าต้องการ กรองลูกค้าหรือนักเรียน ที่พร้อมเรียนตัวนี้จริงๆ เพราะมันนี่ตั้งใจในการสอนมากตัวนี้ ก็เลยจะกรองเบื้องต้น สังเกตอะไรไหม อันแรกคือ Headline ใช่ไหม แล้วก็เขียนว่าเรา ทำอะไร จะปล่อยคอร์สอะไร จะปล่อยสินค้าอะไร แล้วก็เขียนมาเลย ต่อมา เล่าเรื่อง ไม่ได้บอกแล้วนะว่าคือการเล่าเรื่อง ถูกไหม ย้อนกลับ มาที่นี่ สินค้า โอเค รู้แล้วนะ เมื่อกี้คอร์สเนาะ ต่อมา การเล่าเรื่องใช่ไหมนี่ อันนี้คือเล่าเรื่อง แมนนี่เล่าเรื่อง มันเลยดูยาว แมนนี่เกริ่นมาก่อนเห็นไหม ว่าแมนนี่อายุ 42 แมนนี่กำลังจะบอกว่าแมนนี่ 42 แล้วเฮ้ย ก็ยังทำออนไลน์ได้ แปลว่าทุกคนอายุน้อยกว่าแมนนี่หรือมากกว่าแมนนี่หรือใกล้เคียงกับแมนนี่หรือเท่ากันก็ย่อมทำได้แน่นอนทุกคน มันต้องลองถูกไหม แมนนี่แต่ก่อนก็คืองงเหมือนกันแหละ เทคโนโลยีอะไรเนี่ย <laughs> แต่ว่า ก็แบบถูกย้ายมาอยู่ในแผนกที่แบบไฮเทคมาก เอ้า มันต้องได้แล้วนะตอนนั้นน่ะ ฉะนั้น เราก็ต้องทำได้แน่นอน ถ้าแมนนี่ทำได้ทุกคนย่อมทำได้ อ่ะ โอเค เราก็เล่าเรื่องไปนะ เพื่อที่จะบอกทุกคนว่า เฮ้ย เทคโนโลยีถึงแม้มันจะเยอะ หรือเราจะอายุเยอะ เราก็ทำได้แน่นอน เพราะว่า แมนนี่พูดมาแล้ว นะคะทุกคน อ่ะ โอเค กลับมาที่โพยของเรา โอเค การเล่าเรื่องเข้าใจแล้วนะ สินค้าคืออะไรรู้แล้วนะ ต่อมา ลูกค้าคือใคร อ่ะ มาดูซิ ทำไมเราต้องรู้ว่าลูกค้าคือใคร เพราะอะไรรู้ไหม เราจะได้เขียนคอนเทนต์ได้ไง เราจะได้เขียนให้คอนเทนต์นี้ทัชกับ ลูกค้าที่เข้ามาอ่าน อ่ะ ย้อนกลับมา แมนนี่ เอาในส่วนที่เป็นลูกค้าไว้ตรงไหน นี่ไง คอร์สนี้เหมาะสำหรับ คนที่มีเวลาน้อยแม่ๆที่ต้องเลี้ยงลูก หรือทำงานประจำ อยู่แล้ว แล้วแบบชีวิตแบบเขาเรียกอะไรแบบอาจจะทำงานประจำยุ่งๆใช่ไหม หรือเลี้ยงลูกก็ยุ่งไม่ค่อยมีเวลา แต่ทีเนี้ยที่แมนนี่มาสอนว่าอาณาจักรออนไลน์เราเนี่ย จะช่วยชีวิต เราให้ดีขึ้นได้ยังไง อันนี้ก็คือตอบโจทย์ ถ้าสมมติว่าคนที่มาเรียน เป็นลูกค้ากลุ่มนี้ เขาก็จะได้ประโยชน์ในสิ่งที่แมนนี่สอนไง ถูกไหม อันนี้แหละก็คือลูกค้าคือใคร อ่ะแมนนี่ก็ มาลิส เสริมไว้อีก คอร์สนี้เหมาะสำหรับใครเห็นไหม คนที่กำลังจะย้ายไปอยู่อเมริกา เพราะว่า เฮ้ย แน่นอนเราจะย้ายไปอยู่อเมริกา เราจะทำอะไรดีล่ะ เราก็ต้องคิดก็คือถ้าสมมติว่าเราเตรียมอะไรได้จากไทยเราก็เตรียมถูกไหม การสร้างอาณาจักรออนไลน์โอเค ถ้าเตรียมจากไทยได้ก็เตรียม แล้วก็ที่สองคนอยู่ที่อเมริกาแล้ว แต่ทีเนี้ยเราอาจจะมีงานประจำใช่ไหม แล้วเราก็อยากให้มีธุรกิจแบบเสริม 2-3 ตัวอะไรเงี้ย รันได้ของมันอย่างเงี้ย อาณาจักรออนไลน์ก็คือตอบโจทย์นะคะทุกคน เนี่ยแบบนี้มันนี่ก็ list ออกมาว่า ลูกค้า คนที่เหมาะสำหรับคอร์สคือใคร อันนี้คือลูกค้าคนที่มีกิจการส่วนตัวเจ้าของร้านอาหารแน่นอน เพราะว่าเจ้าของร้านถ้าแบบว่าทำร้านอาหารก็จะยุ่งใช่ไหมวันๆอะไรเงี้ย อยู่กับ ครัวหรือคุยกับลูกค้าอะไรเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยถ้าเกิดเรามีตัวเสริมคืออาณาจักรออนไลน์เข้ามาช่วย แก้ปัญหาตรงนี้ ชีวิตเขาก็จะง่ายขึ้น ถูกไหม อันนี้คือลูกค้า โอเค ไปต่อนะทุกคน ลูกค้าคือใคร เสร็จปุ๊บ ปัญหาของ ลูกค้า ทำไมถึงต้องมาลงคอร์สนี้ ทำไมถึงต้องมาซื้อสินค้านี้ แมนนี่บอกไว้ตรงไหน ก็นี่ไงแมนนี่บอกไว้ เหมาะสำหรับคน ที่มีเวลาน้อย ที่ต้องเลี้ยงลูกหรือทำงานประจำ คนที่อยากหาทางลัด อะไรอย่างเงี้ยแหละ มันก็คือปัญหาไง ถูกไหม เราต้องเอาตัวเราไปเป็นลูกค้า แล้วก็คิดถึงปัญหาของลูกค้าว่าเขาเจออะไร และต้องแก้ด้วยวิธีไหน แบบเนี้ย นะคะทุกคน ปัญหา และต่อมาวิธีการแก้ไข วิธีการแก้ไข ถ้าเรามีเวลาน้อย แล้วเรายังต้องเลี้ยงลูก หรือทำงานประจำ แต่ว่าก็อยากมีรายได้เสริม ฉะนั้นสิ่งที่ตอบโจทย์ก็คือมาช่วยแก้ไขปัญหาคือทำอาณาจักรออนไลน์ซะ ให้เงินมันเข้ามาทั้งเงินไทยเงินดอลลาร์ โดยที่เราไม่ต้องยุ่งเกี่ยวอะไรแล้ว เราแค่เซตระบบครั้งแรกเท่านั้น แล้วก็ปล่อยให้มันรันไป แล้วก็ยุ่งเกี่ยวกับคนน้อยที่สุดแบบนี้ อันนี้คือวิธีการแก้ไขปัญหา ต่อมาข้อ 6 ปิดการขายตั้งแต่คอนเทนต์ หรือแมนนี่สมัยก่อนเลย เวลาปล่อย คอร์สหรือขายสินค้าอะไรไปก็จะมานั่งคิดแบบ เราปิดการขายนู่นนี่นั่นไม่ได้อย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยแมนนี่ตกผลึกมาแล้วว่า ถ้าเราปิดการขายตั้งแต่คอนเทนต์จะง่าย อย่างเช่นแมนนี่บอกไว้เลย คือถ้าเกิดใครอ่านจบนี่ 100% แปลว่าเขายังสนใจถูกไหม เพราะไม่งั้นจะอ่าน ยาวขนาดนี้ <laughs> เราทุกคน แมนนี่ตั้งใจไง พอเขาอ่านถึงจบแน่นอนว่าสนใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแมนนี่ปิดการขายตั้งแต่ในคอนเทนต์เพราะว่าแมนนี่กรองลูกค้าหรือกรองนักเรียนที่ตั้งใจจะเรียนคอร์สจริงๆเพราะแมนนี่จับมือทำนะคะ ไม่ได้ให้มันรู้ไปสิ แมนนี่ปิดมาตรงไหนทุกคน มาดูกัน เห็นไหมแมนนี่บอกไว้ว่า คอร์สนี้เหมาะสำหรับใครเห็นไหม คนที่มีเวลาน้อยคนที่พร้อมจะเรียนรู้ คนที่อยากสร้างอาณาจักรคนที่อยากออกมาจาก comfort zone และก็ คนที่ มั่นใจในตัวเอง ว่าจะทำสิ่งนี้ได้ก็จะลงคอร์สนี้ได้ แปลว่าอะไรแปลว่าแมนนี่กรองลูกค้ามาตั้งแต่ทีแรกแล้วถ้าเกิด ลูกค้าหรือนักเรียนเนี่ยมาลงคอร์สนี้ แปลว่าเข้ามาอยู่ในเงื่อนไขที่ว่าเขามั่นใจว่าเขาทำได้เพราะแมนนี่ support อยู่ นะคะทุกคน ทีเนี้ยถ้าเกิดใครมาทัก inbox สนใจเห็นไหมอันเนี้ย ถ้าเกิดใครมาคอมเมนต์สนใจสนใจสนใจ แบบนี้ ก็แปลว่าเขาอ่านสิ่งที่แมนนี่เขียน แล้วก็อยู่ในเงื่อนไขที่ว่ามีความตั้งใจจริงที่จะเรียนแล้วก็มั่นใจว่าตัวเองทำได้ นะคะ ก็แปลว่าแมนนี่ปิดการขาย ตั้งแต่คอนเทนต์แล้ว ฉะนั้น ใครที่มาทัก มาคอมเมนต์เราว่าสนใจแล้วก็แบบ inbox เราว่าสนใจเนี่ย เราก็จะสามารถส่งเลขที่บัญชีแล้วก็รายละเอียดของคอร์สหรือสินค้าไปให้ลูกค้าได้เลย นะคะ แบบนี้ คอนเทนต์วันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะโดยเฉพาะที่ว่าคนที่แบบ ตอนนี้ เราคิดไม่ออกว่าเราจะทำอะไรดีแต่ว่ารู้ละ ว่าต้อง go ไปทางออนไลน์แน่นอนเพราะว่ามัน ก็พูดมาแล้วเนาะว่า อะไรก็ตามที่ทำในออนไลน์มัน work เผื่อจะเป็นไอเดียให้สำหรับ คนที่ดูแมนนี่อยู่นะตอนนี้นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะทุกคน เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย